ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอบตามเคยนะคะ ร้านคึดฮอดยำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูร้านนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูเลยจ้ะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆร้านคึดฮอดยำนะครับ ร้านคึดฮอดยำตั้งอยู่ที่หมู่บ้านไลฟ์ซิตี้พาร์คเฟสหกซอยสาม ถ้าใครแวะเวียนมาก็สามารถแวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ ราคายำอยู่ที่ ห้าสิบ บาททุกเมนูเลย ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ